คุณผู้ชมครับบรรยากาศการขึ้นแรงงานข้ามชาติวันสุดท้ายที่ศูนย์ oss กระทรวงแรงงานเนื่องในไปด้วยนะครับนายจ้างที่ได้มีการพาแรงงานข้ามชาติมารอรายงานตัวนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการรายงานเพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายส่งผลให้วันนี้นะครับมีตัวเลขถึง สามพัน คิว ซึ่งก็เต็มหมดแล้วนะครับ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าแรงงานข้ามชาติค่ะยังไม่มารายงานตัวกว่า สองแสน คน แต่ว่าทางกระทรวงแรงงานก็ระบุว่าจะไม่ขยายเวลาออกไปอีก แม้ว่าจะมีนายจ้างเรียกร้องให้ขยายเวลาออกไปอีกก็ตามนะคะเพราะว่าอยากจะให้แรงงานกลับบ้านในช่วงวันหยุดสงกรานต์ด้วย ติดตามจากคุณจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ รายงานสดจากกระทรวงแรงงานค่ะ คุณจิราพรค่ะ
ค่ะคุณธีรเดชคุณมณีนาถคะนับจากนี้เหลือเวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นที่กระทรวงแรงงานจะปิดรับการรายงานตัวของแรงงานข้ามชาติทุกขั้นตอนภายในเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะขณะที่นายจ้างที่พาแรงงานข้ามชาติมาในวันนี้บอกว่าตั้งใจที่จะขึ้นทะเบียนให้เสร็จแต่วันนี้ทำได้เพียงรายงานตัวก่อนเท่านั้นเพราะว่าจากกระทรวงแรงงานนี้สามารถที่จะรับคิวในการขึ้นทะเบียนในวันนี้ได้เพียง สาม สามพัน คนเท่านั้นนะคะส่งผลให้มีแรงงานจำนวนหนึ่งที่มีวีซ่าหมดนะคะจะไม่สามารถที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวสงกรานต์นี้ได้ค่ะ นี่คือสภาพของแรงงานข้ามชาติที่มารอขึ้นทะเบียนแรงงานถูกต้องตามกฎหมายในวันสุดท้ายของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะแทบทุกคนบอกว่าต้องมาอาศัยกินนอนที่กระทรวงแรงงานศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ oss เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะรอให้เจ้าหน้าที่เรียกเข้าไปยื่นเอกสารขึ้นทะเบียนประวัติแรงงานค่ะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้มีแรงงานจำนวนมากส่งผลให้คนนั้นล้นศูนย์เกินขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่ที่สามารถที่จะรองรับแรงงานได้เพียงวันละ สามพัน คนเท่านั้นค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ว่าหากใครยังไม่ได้นัดหมายและก็ไม่ได้นั่งรอในเต็นท์พักคอยนะคะให้นายจ้างพาแรงงานทั้งหมดกลับบ้านทันทีเนื่องจากว่าที่ศูนย์บริการแห่งนี้คิวเต็มหมดแล้วหรือจะลงทะเบียนผ่านที่สำนักงานจัดหางานทั้ง แปดสิบหก แห่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนออนไลน์ให้ค่ะ แรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาหลายคนยังบอกกับทีมข่าวนะคะว่ามารอคิวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมหรือ สาม วัน สอง คืนแล้วนะคะแต่เนื่องจากคนมากค่ะทำให้ได้แต่เพียงนั่งรอในเต็นท์และตอนนี้ก็ยังไม่ถึงคิวที่จะเข้ายื่นเอกสารด้วยค่ะ
มามามาอยู่ที่นี่ก็นี่ก็ประมาณสองวันแล้วอืมมาต่อเช้า ที่ต่อเช้าเมื่อวานนี้เราเราต้องตากแดดที่นู่นเออหลายชั่วโมงตากแดดเสร็จแล้วมาอยู่ที่นี่เออคือเมื่อวานนี้วันหนึ่งคืนหนึ่งเออวันนี้วันนี้น่าจะได้นะเมื่อกี้นี้มาบอกว่าได้
ทำไมเราถึงเพิ่งมาทำเอาอีตอนช่วงเวลาท้ายๆล่ะ
วันนี้ไม่ใช่มันนานหน้าก็บอกว่าจะมาเออวันที่ยี่สิบเก้ามาเออเราก็มาเอออย่างงี้
อันนี้เราต้องจ่ายค่านายหน้าให้เขาเพิ่มไหม
ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายแล้ว จ่อแล้ว แปดพันบาทนี่จ่อแล้ว
ขณะที่นายจ้างหลายคนก็ยอมรับนะคะว่าการปิดรับวันรายงานตัวภายในเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ อาจทำให้แรงงานหลายคนรายงานตัวไม่ทันนะคะ แม้ว่าจะมีการเปิดช่องทางการรายงานตัวผ่านระบบออนไลน์แล้ว ขณะเดียวกันยังกังวลนะคะว่าแรงงานที่วีซ่าหมดอายุในวันนี้ก็จะไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาววันสงกรานต์นี้ค่ะ จึงเรียกร้องให้มีการขยายเวลาออกไปอีก รวมทั้งยังกังวลว่าลูกจ้างจะต้องจ่ายค่าปรับวีซ่าหากยังไม่สามารถต่อวีซ่าได้ในทันทีภายในวันนี้ด้วย
ว่ามันจะยืดเยื้อถึงวันไหน แล้วก็เด็กไม่รู้สามารถกลับบ้านได้ไหมในวันสงกรานต์เนี่ย แล้วก็ทุกอย่างมันขาดวันนี้ แล้วมันจะมีค่าปรับตามมา อยากรู้ว่ารัฐบาลจะรับรับผิดชอบยังไง รู้ว่าคนมันเยอะแต่ว่า คือ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าคนมันมีเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็เปิดศูนย์ให้เยอะกว่านี้ หาพนักงานให้เยอะกว่านี้ เพื่อให้มัน ตรงกับเป้าหมาย
ขณะที่นายอนุรักษ์ทศรัตน์อธิบดีกรมการจัดหางานก็ย้ำว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติละเว้นการจ่ายค่าปรับวีซ่าซึ่งจะมีหมดอายุในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ซึ่งก็ย้ำว่าใบแทนที่จะออกให้ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับประเทศได้ค่ะ ดังนั้นแรงงานที่วีซ่าหมดอายุในวันนี้ก็จะต้องอยู่ในประเทศไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ขณะที่ปัญหาการรายงานตัวนานถึง สาม วัน อธิบดีกรมการจัดหางานก็ย้ำนะคะว่าปัญหานี้ไม่น่าจะเกิดจากกระบวนการจัดการของเจ้าหน้าที่ค่ะ แต่น่าจะเกิดจากการที่แรงงานหรือว่านายจ้างยังไม่ได้รับคิวนัดหมายขึ้นทะเบียน แล้วมารอคิวใหม่นะคะ จึงทำให้ต้องเสียเวลาในการรอคิวนานหลายวัน พร้อมกับย้ำว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่จนสุดความสามารถทุกคนแล้วค่ะ
ถ้าถ้าบอกช้าเนี่ยไม่ช้าหรอกนะครับนะในในในศูนย์แต่ละศูนย์นะฮะมันมีขั้นตอนการดำเนินการอยู่ ซึ่งแต่ละขั้นตอนนะฮะเราก็พยายามปรับปรุงให้เกิดความสะดวก นะครับ ให้เกิด การไหลลื่นนะฮะเพื่อให้ได้ปริมาณงานนะที่มากที่สุดนะครับเจ้าที่เองก็ทำกันทั้งวันทั้งคืนนะฮะก่อนล้าเต็มทีฮะแต่ทุกคนก็กำลังใจดีสู้ทุกคน
จากการสำรวจของกระทรวงแรงงาน พบว่าตอนนี้ประเทศไทยมีแรงงานที่ต้องมาขึ้นทะเบียนจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง คนนะคะ ซึ่งขณะนี้กระทรวงแรงงานสามารถที่จะมีคำทำการรายงานตัวของแรงงานขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คน ยังคงเหลืออีกประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสาม คนค่ะ ที่ยังไม่มาขึ้นทะเบียนในวันนี้ โดยกระทรวงแรงงานก็จะมีการปิดรับการรายงานตัวทุกช่องทางภายในเที่ยงคืนของวันนี้ซึ่งช่องทางต่อไปที่สะดวกที่สุดก็คือการรายงานตัวผ่านทางระบบออนไลน์ค่ะ ขณะนี้ทีมข่าวปักหลักอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะคะแม้ว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาจะมีการร้องเรียนทั้งปัญหาเรื่องของการลัดคิวแซงคิวให้กับบางบริษัท รวมไปถึงพบพฤติการของนายจ้างที่มาอ้างตัวว่าสามารถที่จะพาแรงงานนั้นไปรายงานตัวขึ้นทะเบียนในเส้นทางลัดแต่ว่าต้องมีการจ่ายเงินนะคะ ซึ่งขณะนี้ทีมข่าวก็ยังไม่พบเห็นพฤติการดังกล่าวค่ะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตอนนี้ที่กระทรวงแรงงาน ก็ได้มีการวางกำลังตรวจตาดูนะคะ หากมีใครมีพฤติกรรมแบบนี้ก็จะถูกจับกุมแล้วก็ส่งดำเนินคดีทันทีค่ะ คุณมณีนาถคุณธีรเดชค่ะ
ค่ะ